สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัย วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึง เรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับจ่าคลั่ง กราดยิงคนตาย หลายต่อหลายศพด้วยกัน ซึ่งเป็นข่าวคึกโครม ก็เรื่องของเรื่องก็เป็นเรื่องของ สวัสดิการทหารครับ คือจ่าคลั่งคนเนี่ยไปกู้เงินสวัสดิการเพื่อที่จะมาซื้อบ้าน แล้วปรากฏว่า ไม่ได้บ้าน ไม่ได้เงินทอน ก็เลย จะไปฆ่า คนที่โกง แล้วจากนั้นก็บานปลายข้างยิงมั่ว ยิงทุกคนที่ผ่านไปผ่านมา แล้วเรื่องมันก็จบ แล้วก็เงียบ จากบัดนั้นจนบัดนี้นะครับร่วม2 ปี ก็ไม่ได้มี ข่าวออกมาว่า คนที่ทำผิดนั้น ถูกลงโทษ แต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องขึ้นมา ก็เพราะว่า มี ผู้ประกอบการนะครับที่ รับสร้างบ้านให้กับทหารเนี่ย ให้กับกำลังพลของกองทัพบกเนี่ย ก็ไปที่กระทรวงยุติธรรม แล้วเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็มารับหนังสือ เพื่อยื่นขอให้คุ้มครองพยาน ก็คือตัวเขาเองอ่ะ คิดว่าจะไม่ปลอดภัย ก็เลยอยากจะเข้าโครงการคุ้มครองพยานทางกระทรวงยุติธรรมเขาก็จะ เอาไปเก็บไว้เอาไปไว้หรือจะมีคน มาประกบมาดูแลมาอารักขาทำนองนี้ เพราะว่าถูกนายพลครับคุกคาม กรณีเรื่องบ้านสวัสดิการนี่แหละครับ คือ ผู้ประกอบการในที่รับสร้างบ้านเนี่ยรู้ความลับ ของกระบวนการ เกี่ยวกับสวัสดิการ ของกองทัพบกนี่แหละครับ แล้วก็เลขารัฐมนตรีก็มารับหนังสือไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่าต้นเรื่องของเรื่องนี้ให้ฟังก่อน เรื่องของเรื่องก็คือมีสวัสดิการนะครับ ให้กำลังพล กู้เงิน มาซื้อบ้าน บ้านก็เป็นบ้านที่ทาง ผู้รับเหมาทางผู้ประกอบการนะก็โคกับ กองทัพนี่แหละสร้างบ้าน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  คนหนึ่งก็ไปกู้เงิน ตามหลักนะพอไปกู้เงินสวัสดิการเสร็จ ก็ต้องเอาเงินมาให้ คนที่สร้างบ้าน ใช่ไหมเสร็จปุ๊บ เขาก็จะโอนบ้าน เป็นของ กำลังพลคนนั้น ก็จบไปกำลังพลก็เป็นหนี้สวัสดิการไม่ได้เป็นหนี้ คนที่สร้างบ้าน เรื่องมันก็อยู่มีอยู่เท่านี้แหละครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรเลยแต่ปรากฏว่า มันทำให้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนคือว่า บ้านราคา1 ล้านบาท ให้กู้ 1,500,000 บาท พอกู้มาแล้วปุ๊บโดนหัก 5% 5% ของ 1,500,000 ก็คือ 75,000 บาท โดยอ้างว่า เข้ากองทัพ 5% นี่แหละ ไอเราคนกู้เราก็อยากได้เงิน เพราะว่ามันจะมีเงินทอน คือบ้านราคาล้านหนึ่งกู้ 1.5 ล้าน หักไป 75,000 บาท ก็จะเหลือ เงินอีก 425,000 บาท 425,000 บาทนี่ จะเอามาไว้ให้คนที่กู้เงินเนี่ยตกแต่งบ้าน คือได้บ้านมาแล้วราคา1 ล้านอีก 425,000 นี่ ก็เอาไปตกแต่งจริงๆแล้วมันควรจะเป็น 50,000 ไม่ใช่มันควรจะเป็น 500,000 แต่นี่เขาคืนมา 425,000 โดนหักไปแล้ว 75,000 ก็ไม่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหักก็หักเพราะว่า 425,000 นี่ เราอาจจะ ตกแต่งไม่ถึงก็ได้ไง ใช่ป่ะ แล้วก็มั่วๆไปบวกๆไป ก็อาจจะเหลือสัก 200,000 เข้ากระเป๋า เพื่อไปใช้จ่ายทำนู่นทำนี่คือได้บ้านหนึ่งหลัง พร้อมตกแต่งแล้วก็ยังมีเงินเข้ากระเป๋าอีกแสน 2 แสน 3 แสนบาทแล้วแต่คน แต่ละคนที่กู้เงิน เรื่องมันเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ปรากฏว่าโครงการนี้ บ้าน บางหลังบางโครงการก็ไปอยู่ในที่ของสปก.
บ้าน บางโครงการ ก็ไปอยู่ที่ไกล แล้วก็บางโครงการก็สร้างไม่เสร็จ มันก็เลยเกิดปัญหาเนี่ยกู้มาแล้ว 1.5 ล้านพอกู้ปุ๊บก็เสียดอกปั๊บ บ้านเสร็จไม่เสร็จไม่รู้จะได้บ้านเมื่อไหร่ไม่รู้ แล้วเงินทอน ที่จะมาตกแต่งบ้านก็ไม่ได้ มันก็เลยมีเหตุการณ์เศร้าสลดใจในเมื่อ2 ปีที่แล้ว ที่มียิงกราดจ่าข้าง แล้วกองทัพบก ก็ออกมาชี้แจงโดยโฆษกและก็รองโฆษก ก็ว่าเรื่องราวเหล่านี้ ได้ตัดสินไปแล้วสอบไปแล้วคนที่ ทำผิด ก็โดนลงโทษไปแล้วจะมีตัดเงินเดือนจะมี ลงโทษทางวินัยทางอะไรแปลกขั้นแล้วก็ว่ากันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วโครงการนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ ในเมื่อจัดการเรียบร้อยแล้วทำไมไอ้นายพลคนเนี้ยมาขู่ผู้ประกอบการนะ ทำให้เขากลัว และเขาก็ต้องมาร้อง รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ใช่ครับ คนที่ จัดแจงทั้งหมดก็คือทนายไพศาลครับ ทนายไพศาลนี้ก็กล้ามากๆนะที่จะอยู่ตรงข้าม กับทหารตรงข้ามกับนายพล แล้วก็เมื่อออกมาแฉแบบนี้มันก็กระทบไปถึงกองทัพ ทนายไพศาลก็ต้อง อยู่ตรงข้ามกับกองทัพเช่นกัน เป็นทนายธรรมดาเนี่ยแหละ ก็อาจหาญชาญชัยที่จะมายุ่งเรื่องคดีนี้ และท่านก็บอกว่า ถ้าท่านเป็นอะไรตายไป ก็ขอให้รู้ว่า ขอให้ติดตามเรื่องเกี่ยวกับคดีนี้ให้จบ เอาคน ผิดมาลงโทษ ให้ได้โดยเฉพาะนายพลคนนั้น และนายพลคนที่มาขู่นะแต่ก่อนก็เป็น ไม่ได้เป็นนายพล แต่พอมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นก็ได้เป็นนายพล ก็เลยจะถามกองทัพว่าลงโทษอย่างไรครับ ที่มันเกิดขึ้น คือกรณีนี้นะ ผมว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็น่าจะดึงเรื่องนี้มาดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นอย่างไรเหมือนกับไอ้กรณีเงิน50 ล้านน่ะ ที่มีปัญหาที่ ต้องไป จ่ายเยียวยาอะไรเนี่ยนายกรัฐมนตรี ยังดึงมาแล้วก็ถามรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องว่าเงินมันหายไปไหนเลย ไอ้เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่โตมากกว่า มากๆนะครับ แต่ผู้ประกอบการที่รับสร้างบ้านเนี่ย คือเขาก็ไม่ค่อยอยากที่จะมาเป็นข่าวไม่อยากที่จะมีปัญหากับกองทัพเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่มันมีรับลมคมในมันมีซิกซักกันอยู่ มันก็มีการมีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ระหว่าง นายพล คนที่ ทำเรื่องนี้กับผู้ประกอบการ มันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกมันมีผลประโยชน์ร่วมกัน ถ้าไม่หนักหนาเหลือบากว่าแรงก็คงจะไม่มีปัญหานี้หรอกเพราะว่าไอ้ผู้ประกอบการคนนี้มันบอกว่า ไอ้เงินทอน หรือเงิน 5% ที่หักไปอ่ะ มีคนมาเรียกร้องมันเอาควักเงินส่วนตัวจ่ายไปให้แทน ก็ไม่เข้าใจว่าจะถ่ายทำไมในเมื่อตัวเองบอกว่าตัวเองไม่ได้รับเงิน ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองเลยตัวเองแค่รับแค่ เงินที่สร้างบ้าน เท่านั้น แล้วทำไมต้องไปจ่ายก็ให้เหตุผลว่าก็ไม่อยากมีปัญหาเพราะว่ากลัวจะ ไม่ได้ทำโครงการนี้ นะครับ เพราะว่าโครงการนี้นะ มันมี ที่ลพบุรี400 กว่าหลัง มีที่ยโสธรอุบลร้อยเอ็ดโคราชอีก300 กว่าหลัง แล้วก็ถ้ามีปัญหา กับทหารกับกองทัพก็อาจจะไม่ได้สร้างไม่ได้ทำอะไรทำนองนี้แต่นี่มันโดนขู่ ก็กลัวตายก็คงจะไปแฉไปอะไร ก็แล้วแต่คือเรื่องแบบเนี้ย ระหว่างผู้ประกอบการน่ะกับผู้ที่ทำโครงการน่ะถ้าผลประโยชน์ลงตัวจบ พวกเราไม่รู้เรื่องหรอก แต่พอผลประโยชน์มันไม่ลงตัวมันก็ออกมาแฉแบบนี้ เราก็ต้องดูที่ว่า มันเกิดอะไรขึ้นจริงๆมันไม่ยากหรอก เช็คแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าเรื่องราวเป็นยังไงและไอ้ 75,000 บาทอ่ะที่หักไป 5% น่ะ มันเป็นร้อยร้อยเจ้านะมันเป็นเงินเท่าไหร่ คล้ายๆกินหัวคิวเรียกค่าคุ้มครองไปเฉยๆใบเสร็จก็ไม่มี มันหาแดกกันแบบนี้หาแดกกันแบบง่ายๆ แล้ว 75,000 บาทของกำลังพลที่ไปกู้เงินมาต้องเสียดอกอ่ะ แล้ว 75,000 มันเยอะมากๆอ่ะ มันไม่ได้น้อยอ่ะ เอาไปสักแบบ 7,500 ยังพอได้ 7,500 คนก็เท่าไหร่แล้ว 1,000 คนเท่าไหร่แล้ว อันนี้ 75,000 บาท ขูดเลือดกับปู แล้วมันก็ยังเจริญรุ่งเรือง มียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตมากขึ้น เอาเงินต้นตีนแบบเนี้ย มาใช้จ่าย มาดูแลปนเปื้อครอบครัวแล้วมันแดกข้าวลงเหรอ แดกข้าวไปไม่สะอึกไปเหรอเอาเงินของ กำลังพลซึ่งเป็นตำรวจ ชั้นผู้น้อย ทหารชั้นผู้น้อย มันไม่โอเคเรื่องนี้ผมว่า เป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องออกมาจัดการเพื่อที่มาเรียกศรัทธา ให้ตัวท่านเองคืนในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ปกติท่านไม่เคยไปกระทรวงกลาโหมเลยนะตั้งแต่เป็นนายกมา8 ปีไปนับครั้ง ได้ แต่พอท่านโดนหยุดบทบาทท่านไปกระทรวงกลาโหมทุกวันเลย และตอนนี้ท่านกลับมา เป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็ควรจะไปกระทรวงกลาโหมมากไปดูแลเรื่องนี้ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการถ้าเกิดว่าไม่มีเวลา ไม่ไหวไม่ว่างจริง ก็ปรับครม.แต่งตั้งคนอื่นเป็นรัฐมนตรี แต่ก็ยังมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ เรื่องนี้มันไม่ยากเลยครับในเมื่อมันเป็นข่าวมาแล้วนะ ผมจะบอกให้ฝ่าย PR ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของท่านนายก น่าจะจัดแจงเรื่องนี้ให้เด็ดขาดใครโกงก็จับมันไล่ออก ใครโกงก็จับมันออกมาแฉ มาประจานเลยเพื่อจะเรียกร้องความศรัทธากลับมาสู่กองทัพ นะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอก ในวันนี้เพราะว่าก็ไม่รู้จะมีจ่าข้าง อีกกี่คน เมื่อเขาโดนกดดัน โดนโกงโดนเอารัดเอาเปรียบ ปืนอยู่กับมือ ก็ไม่รู้จะข้างเมื่อไหร่ เขาต้องตัดไฟแต่ต้นลม ดีที่สุดนะครับแล้วก็สร้างความโปร่งใส ให้กับโครงการต่างๆที่กองทัพ ทำ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามไลฟ์ของผมในช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel ท่านที่ดูในช่อง Facebook ทั้งสองช่องก็เข้ามากดติดตามในช่อง YouTube ด้วย ครับ ท่านที่ จะสนับสนุนช่องสนับสนุนผมก็ช่วยซื้อกล้วยตากบางกระทุ่มครับ ภายใต้แบรนด์มากินกันบายกิจพลเดชวิสัยสำหรับสายมูเตรู ก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผม ผมสร้างที่พิษณุโลกครับวัดราชบูรณะบริจาค 1,000 บาทจะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน 29 ธันวานี้เสร็จ 29 มกราบวงสรวงใหญ่ ติดต่อเข้ามาครับทาง Facebook กฤษพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัย inbox เข้ามาพูดคุยกันทั้งสองเรื่อง กอไก่รอเรือสระอีชอช้างนะครับกฤษพลเดชวิสัย ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ครับตอนนี้น้ำก็ท่วมเบาบางลงบ้างแล้ว ก็ตอนนี้ก็เหลือกับเรื่องเยียวยา ส่วนผู้ที่บ้านน้ำท่วมต้องมาอยู่ตามถนนตามศาลาก็ไปดูแลกันให้ทั่วถึงนะครับผู้มีอำนาจทั้งหลาย ไม่ว่า จะเป็น อบจ.เทศบาลอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัด นี่ก็สำคัญ ครับไปดูแลไปเยียวยาให้ เต็มที่เต็ม steam เต็มความสามารถ นะครับ ก็ขอให้สู้ๆกันต่อไปขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี